ตอนที่แปดร้อยสิบแปดค่าธรรมเนียมทั้งหมด ถังวูหลินเคยมีประสบการณ์การชาร์จมาก่อนและผลกระทบของพลังทำลายล้างที่เขาได้รับจากด้านหน้านั้นแข็งแกร่งที่สุดไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาจะอยู่แถวหน้า ในขณะที่คนอื่นๆก็ต้องรับแรงกระแทกจากทุกทิศทุกทางเช่นกันในเวลานี้โดเมนมังกรทองพิโรธของเขาจะมีบทบาทสำคัญ ควบคู่ไปกับสตาร์เชนที่ต้องใช้ดวงตาด้วยการสนับสนุนมากมายพวกเขาควรจะสามารถผ่านพ้นความยากลำบากไปได้ หนึ่งชั่วโมงต่อมาทุกคนก็พร้อม ถังวูหลินกล่าวว่าเอาซาลาเปาไปทำตามคำสั่งของฉันก่อนรับประทานอาหารเตรียมตัวให้พร้อม ขณะที่เขาพูดเขาก็ถือหอกมังกรทองไว้ข้างหน้าโดยปลายหอกชี้ออกไปด้านนอก ทุกคนสวมชุดเกราะต่อสู้ถังวูหลินก็ตะโกนด้วยเสียงทุ้มบุกขณะที่เขาพูดเขาก็เป็นผู้นำและรีบออกไป โซ่แห่งดวงดาวเชื่อมโยงทุกคนเข้าด้วยกันอย่างรวดเร็วถังวูหลินไม่ได้ใช้โดเมนรุนแรงของมังกรทองทันทีเพราะโดเมนใช้มากเกินไปและไม่สามารถใช้งานได้ในระยะแรก หยวนเอินใช้การแปลงร่างของทัวดัดกระสวนแทนการแปลงร่างของหมัดที่มีการป้องกันมากกว่าถังวูหลินได้พิจารณาเรื่องนี้แล้วหากเป็นลิงยักษ์ที่แปลงร่างจากไททัน หยวนเอินจะได้รับผลกระทบมากขึ้นหากมีขนาดใหญ่เกินไปในทางกลับกันเปลี่ยนเป็นเทวดาตกสวรรค์จะดีกว่าโดยมีตัวเองอยู่ข้างหน้าทุกคนจะได้รับผลกระทบน้อยลง เขาเคยประสบมาแล้วครั้งหนึ่งและถังวูหลินก็รีบเร่งอย่างรวดเร็วเขาเพียงคนเดียวที่ปิดกั้นพลังงานอันน่าสะพรึงกลัวจากด้านหน้า แต่พลังงานนั้นมีอยู่ทุกหนทุกแห่งส่งผลกระทบต่อร่างกายของพวกเขาจากทุกทิศทาง ทุกคนเพิ่มพลังวิญญาณของพวกเขาเล่อเจิ้งอยู่บกดาบศักดิ์สิทธิ์ในมือของเขายกเว้นหยวนเอินคนอื่นๆทั้งหมดมีแสงศักดิ์สิทธิ์บนร่างกายของพวกเขาแม้ว่าแสงศักดิ์สิทธิ์จะถูกทำลายในช่วงเวลาถัดไปแต่ก็เป็นการดีเสมอที่จะสามารถทนต่อมันได้ชั่วขณะหนึ่ง เย่ซิงหลานบกดาบเทพแห่งดวงดาวในมือของเขาและแสงดาวก็กระจัดกระจายไปรอบๆแสงดาวก็แตกสลายอย่างรวดเร็วซึ่งสามารถลดแรงกดดันได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ทุกคนแสดงความสามารถของตนเองอดทนต่อความเจ็บปวดที่ดูเหมือนจะฉีกพวกเขาเป็นชิ้นๆและรีบวิ่งไปข้างหน้าอย่างใกล้ชิดด้านหลังถังวูหลิน เนื่องจากการมีอยู่ของห่วงโซ่ดวงดาวถังวูหลินจึงสัมผัสได้ถึงการบริโภคของทุกคนอย่างชัดเจน พลังงานแห่งการทำลายล้างส่งผลกระทบต่อร่างกายของเขา และพวกเขาก็บริโภคมันโดยเฉลี่ยแม้ว่าถังวูหลินจะอยู่ด้านหน้าแต่ค่าใช้จ่ายก็สูงกว่าตอนที่เขาพุ่งเข้ามาเพียงลำพังมาก ไม่มีการออมในขณะนี้ถังวูหลินหายใจเข้าลึกๆรัศมีใต้เท้าของเขาสว่างขึ้นขอบเขตความรุนแรงของมังกรทองถูกปลดปล่อยและร่างกายของเขาก็ขยายออกไปสามเมตรในทันที ร่างที่สูงสามเมตรมีความสง่างามมากกว่าเมื่อก่อนมากปิดกั้นผลกระทบด้านพลังงานส่วนใหญ่ และความเร็วก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วยสมาชิกอีกหกคนของสัตว์ประหลาดทั้งเจ็ดของเชรคได้รับพลังจากร่างกายของถังวูหลินและความเจ็บปวดของพวกเขาก็บรรเทาลงอย่างมาก ถังวูหลินสะบัดปืนมังกรทองและมังกรทองก็ขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อเคลียร์ทางเสียงคำรามอันเร่าร้อนของมังกรชดเชยรัศมีแห่งการทำลายล้างที่มาจากด้านหน้าและร่างกายของเขาเริ่มสั่นอย่างรุนแรง ความกดดันเพิ่มขึ้นทุกก้าวและตอนนี้มันเป็นภาระของคนเจ็ดคน ถังวูหลินยื่นหอกมังกรทองไปทางมือซ้ายและเกล็ดทั่วร่างกายของเขาก็ส่องแสงสดใสกรงเล็บมังกรทองโผล่ออกมาจากมือขวาของเขาและกรงเล็บมังกรทองที่น่าสะพรึงกลัวก็เหวี่ยงออกมาอย่างโจ่งแจ้ง อย่างไรก็ตามไม่เหมือนกับเมื่อก่อนเมื่อเขาเหวี่ยงกรงเล็บมังกรทองที่น่าเกรงขามกรงเล็บมังกรทองดูเหมือนจะสั่นไหวอย่างไม่จริงหลังจากนั้นครู่หนึ่ง ในขณะนั้นกรงเล็บมังกรทองก็เหวี่ยงได้สำเร็จเก้าครั้งติดต่อกันจริงๆนี่คือกรงเล็บตรวจจับมังกรทองหนึ่งในเก้ารูปแบบมังกรทองถังวูหลินผสมผสานกรงเล็บตรวจจับทางมักทรที่อาจารย์ของเขาสอนเข้ากับกรงเล็บมังกรทองเกรงกลัวของเขาเอง และสร้างรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของความเงียบของมังกรทองอากาศด้านหน้าดังขึ้นทันทีฉีกขาดออกจากกัน และแม้กระทั่งพลังแห่งการทำลายล้างก็แตกสลายไปในทันทีพลังงานและเลือดของถังวูหลินอ่อนลงอย่างกระทันหัน ซาลาเปาไส้ถั่วซาลาเปาคริสตัลกินเขาตะโกนอย่างรุนแรงหอกมังกรทองแทงออกมาอย่างกระทันหันและมังกรทองก็บินไป ด้วยความช่วยเหลือของมังกรทองเนวาน่าเพื่อบุกเข้าไปในอวกาศจากนั้นใช้มังกรทองบินเพื่อพุ่งไปข้างหน้าในทันทีเขาเทียบเท่ากับการเปิดทางให้สหายของเขา ทุกคนที่อยู่ข้างหลังเขาตามไปด้วยความเร็วสูงสุดและในเวลาเดียวกัน พวกเขาก็กินซาลาเปาไส้ถั่วกระหายเลือดและซาลาเปาคริสตัลที่แข็งแกร่งด้วย ชั้นคริสตัลปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วที่ด้านนอกของชุดเกราะต่อสู้ของทุกคนปิดกั้นพลังทำลายล้างภายนอก นี่เป็นครั้งแรกที่ถังวูหลินกินถุงคริสตัลแข็งเอฟเฟกต์นั้นแข็งแกร่งกว่าที่คาดไว้มากรู้สึกเหมือนมีเกราะพิเศษอยู่ทั่วร่างกาย แม้ว่าพลังงานทำลายล้างกำลังสลายคริสตัลไปด้วยแต่มันก็แข็งแกร่งกว่าการสลายตัวการป้องกันโดยตรงของพวกเขาเองนั้นช้ากว่ามาก ภายใต้อิทธิพลของขอบเขตความรุนแรงของมังกรทองซาลาเปาไส้ถั่วกระหายเลือดและถุงคริสตัลที่แข็งแกร่งทุกคนรู้สึกว่าแรงกดดันลดลงอย่างมากและพวกเขาก็พุ่งเข้าใส่ด้วยความแข็งแกร่งทั้งหมด ปรมาจารย์วิญญาณประเภทอาหารมีพลังการต่อสู้ที่อ่อนแอที่สุดในช่วงแรกและอัตราการเติบโตของพวกมันนั้นยังด้อยกว่าปรมาจารย์วิญญาณที่สร้างคะแนนการเติบโตโดยตรงมาก แต่ด้วยการปรับปรุงฐานการฝึกฝนความสามารถของปรมาจารย์วิญญาณประเภทอาหารจะค่อยๆถูกเปิดเผย การเพิ่มพลังจะเกิดขึ้นทันทีมากขึ้นมีผลข้างเคียงน้อยลงและคงอยู่นานกว่า และไม่มีอันตรายจากการถูกขัดจังหวะ ปรมาจารย์วิญญาณประเภทอาหารนั้นยากต่อการฝึกฝนมากกว่าปรมาจารย์วิญญาณประเภทเสริมพวกเขาต้องการพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งมากขึ้นเพื่อพัฒนาตนเอง แต่เมื่อปรมาจารย์วิญญาณประเภทอาหารถึงระดับหนึ่งแล้วบทบาทของเขาจะต้องสูงกว่าผู้ช่วยประเภทปรมาจารย์วิญญาณ จุฟความรู้สึกโล่งใจในทันทีทำให้ถังวูหลินสดชื่นซึ่งพิสูจน์ได้ว่าเขาไม่ได้ฝันเมื่อเห็นชายชรามาก่อน คนอื่นๆก็รู้สึกถึงความเบาไปทั่วร่างกายของพวกเขาและครู่ต่อมาพวกเขาก็ปรากฏตัวขึ้นในหุบเขาที่ถังวูหลินเคยไปมาก่อน แรงกดดันที่ลดลงอย่างกระทันหันประกอบกับพลังงานชีวิตที่เพิ่มขึ้นในทันทีทำให้ทุกคนหายใจไม่ออกขณะเดียวกันก็มีสีหน้าโล่งใจ ถังวูหลินยืนอยู่ด้านหน้าโดยมีหมวกทองคำและปืนมังกรทองอยู่ในมือคนอื่นๆทุกคนดูเหนื่อยมากเพราะพวกเขาไม่เคยฟื้นพลังวิญญาณมาก่อน ในขณะนี้ถังวูหลินเห็นชายชราในชุดสีดำเขามีหนวดเคราและผมสีขาวด้วยแต่เขาดูไม่อบอุ่นเท่าที่เห็นเมื่อก่อนเขามีดวงตาที่มืดมนจมูกตะขอมือของเขาไพล่หลังและเขาดูเย็นชามองดูพวกเขาอย่างเย็นชา ผู้อาวุโสสวัสดี ถังวูหลินหดหอกมังกรทองกลับและพยักหน้าให้ชายชรา ชายชรามองดูเขาจากนั้นก็มองไปที่คนที่หอบอยู่ข้างหลังเขาและโบกมือตามฉันมา เสียงของเขาฟังดูนุ่มนวลและทำให้ผู้คนรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย ใช่ ถังวูหลินกวักมือเรียกและรีบตามสหายของเขาไป ชายชราในชุดดำเดินไม่เร็วและเส้นทางก็เหมือนกับเส้นทางที่ถังวูหลินเคยทำมาก่อน เมื่อเขามาที่นี่อีกครั้งและสังเกตสภาพแวดล้อมถังวูหลินรู้สึกลึกซึ้งมากขึ้นเกี่ยวกับแสงสีม่วงดำในระยะไกล แม้ว่าสถานที่แห่งนี้จะเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวาแต่ลำแสงสีม่วงดำขนาดใหญ่ในระยะไกลยังคงทำให้ผู้คนรู้สึกหวาดกลัวอย่างมาก กลิ่นที่เต็มไปด้วยการทำลายล้างจะทำให้ผู้คนหวาดกลัวเป็นจิตใต้สำนึกโดยสิ้นเชิงและความกลัวที่ไม่สามารถควบคุมได้ สัตว์ประหลาดเชรคทั้งเจ็ดอีกหกตัวก็มองไปรอบๆเช่นกันแสดงความอยากรู้อยากเห็นนี่คือจุดหมายปลายทางของการเดินทางของพวกเขาใช่ไหมถึงแม้จะยากลำบากแต่ในที่สุดก็มาถึงแล้ว หลังจากผ่านป่าไปแล้วชายชราชุดดำก็พาพวกเขาไปยังที่โล่งและหยุด คุณรู้ไหมว่าคุณมาที่นี่เพื่ออะไรชายชราชุดดำพูดอย่างใจเย็น ถังวูหลินกล่าวว่าสถาบันขอให้เราเข้ารับราชการทหาร ซึ่งถือเป็นการฝึกทหาร ทันใดนั้นชายชราในชุดดำก็ยิ้มออกมาเมื่อเขายิ้มริ้วรอยบนใบหน้าของเขาดูเหมือนจะซ้อนทับกันซึ่งแปลกประหลาดอย่างอธิบายไม่ได้ ใช่มันเป็นการฝึกทหารเนื้อหาของการฝึกทหารนั้นง่ายมากตราบใดที่คุณไม่พังคุณสามารถอยู่ที่นี่ได้นานถึงสองปีในช่วงเวลานี้ตราบใดที่วิญญาณของคุณพังทลายลงคุณจะถูกส่งตัวไปจากที่นี่เถิด เจ้าเด็กน้อยพวกเจ้าทั้งหลายขอให้โชคดีแนะนำตัวด้วย อาการทางประสาทหรือเมื่อได้ยินสี่คำนี้ถังวูหลินทั้งเจ็ดก็รู้สึกหนาวสั่นโดยไม่มีเหตุผล ฉันคือกัปตันถังวูหลินราชาวิญญาณแห่งวงแหวนทั้งห้าปรมาจารย์ด้านชุดเกราะต่อสู้ เย่ซิงหลานราชาวิญญาณห้าแหวนปรมาจารย์ด้านชุดเกราะต่อสู้ หยวนเอินราชาวิญญาณห้าแหวนปรมาจารย์ชุดเกราะต่อสู้เพียงคำเดียว เซี่ยเซี่ยราชาวิญญาณแห่งห้าห่วงปรมาจารย์ชุดเกราะต่อสู้คำเดียว ซูลี่จือราชาวิญญาณห้าแหวนปรมาจารย์ชุดเกราะต่อสู้คำเดียว ตอนที่แปดร้อยสิบเก้าความเจ็บปวดสาหัส สถานการณ์ของทุกคนคล้ายกัน ดังนั้นโดยพื้นฐานแล้วมันเป็นเพียงชื่อเท่านั้น หลังจากฟังการแนะนำของพวกเขาแล้วชายชราในชุดดำก็ไม่แสดงสีหน้าประหลาดใจและพูดเบาๆฉันชื่อในแม่ฉันเชื่อว่าคุณจะจำชื่อฉันได้ในไม่ช้า ที่นี่คือเกาะปีศาจที่ที่คุณอยู่มันคือหุบเขาปีศาจใจกลางเกาะปีศาจและฉันก็เป็นปีศาจที่นี่เรียกฉันว่าปีศาจแห่งฝันร้ายก็ได้ ปีศาจแห่งฝันร้ายเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นมนุษย์ทำไมเขาถึงเรียกตัวเองว่าปีศาจ ทั้งวูหลินรู้สึกประหลาดใจแต่เขาไม่มีเวลาถาม ผู้อาวุโสเราควรทำอย่างไรตอนนี้ทั้งวูหลินถามพวกเขาต้องรู้ว่าพวกเขาสามารถทำอะไรที่นี่ได้ ปีศาจแห่งฝันร้ายยิ้มอย่ากังวลมีบางอย่างที่เธอต้องทำ จากนี้ไปนี่คือที่ที่เธอพักผ่อนจำไว้ว่าอย่าพยายามเข้าใกล้แสงแห่งการทำลายล้างตรงนั้น เพราะความอยากรู้อยากเห็นหากคุณถูกแสงแห่งการทำลายล้างไม่มีใครสามารถช่วยคุณได้เข้าใจไหมเข้าใจไหม แสงแห่งการทำลายล้างแน่นอนว่าถังวูหลินอยากรู้ไม่เพียงแต่เขาเท่านั้นแต่คนอื่นๆยังสงสัยว่าแสงแห่งการทำลายล้างนั้นเกี่ยวกับอะไรแค่มองแสงสีม่วงที่พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าก็ทำให้หัวใจสั่นไหวไปอีกนานช่างน่ากลัวจริงๆและพวกเขาสัมผัสได้ว่าสาเหตุที่เกาะปีศาจเต็มไปด้วยความเงียบภายนอกน่าจะเกี่ยวข้องโดยตรงกับแสงแห่งการทำลายล้างนี้ วันนี้คุณเพิ่งมาถึง พรุ่งนี้การฝึกทหารของคุณจะเริ่มโดยตรงหาอาหารเองในป่ามีอาหารทุกชนิดโอเคไปที่นี่กันเถอะ พูดเสร็จ ปีศาจแห่งฝันร้ายก็หันหลังกลับและจากไป จู่ๆก็กลายเป็นภาพลวงตาและดูเหมือนจะหายไปจากสายตาของทุกคนในพริบตาเดียว หลังจากที่ปีศาจเฒ่าฝันร้ายจากไปถังวูหลินกล่าวว่าทุกคน เรามาพักผ่อนในที่ที่เราอยู่และฟื้นฟูความแข็งแกร่งทางร่างกายและพลังวิญญาณของเราลมหายใจแห่งชีวิตที่นี่แข็งแกร่งมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเรามาก ทุกคนใจร้อนมาเป็นเวลานานแล้วจะไม่รีบร้อนได้อย่างไรเมื่อมาถึงสถานที่ดังกล่าวซึ่งมีพลังอันแข็งแกร่งจากสถานที่ที่ไม่มีพลังงานแห่งสวรรค์และโลก สำหรับปรมาจารย์วิญญาณมีอะไรสำคัญไปกว่าการเติมพลังวิญญาณให้กับจิตวิญญาณของเขาหรือไม่ เพื่อนๆพักผ่อนถังวูหลินก็นั่งขัดสมาธิและนั่งสมาธิพลังงานชีวิตที่นี่แข็งแกร่งกว่าที่เขาเคยสัมผัสมามากแม้แต่บนเกาะซีก็อดก็ไม่มีพลังชีวิตที่แข็งแกร่งเช่นนี้ นี่เป็นความช่วยเหลืออย่างมากในการฝึกฝนของเขา หากจักรพรรดิเงินครามปลูกฝังในสถานที่ที่มีกลิ่นอายแห่งชีวิตที่แข็งแกร่งมันจะมีผลในการได้รับผลลัพธ์สองเท่าโดยใช้ความพยายามเพียงครึ่งเดียว ทั้งวูหลินกำลังจะเข้าสู่สภาวะการทำสมาธิทันใดนั้นความรู้สึกถึงวิกฤตเกิดขึ้นและเขาก็ลืมตาขึ้นโดยไม่รู้ตัว จากนั้นเขาก็เห็นเงาสีดำเข้ามาหาเขา ไม่ดี เขายกมือขึ้นโดยไม่รู้ตัวและผลักพวกเขาออกไปพร้อมกัน แต่เงาดำมาเร็วเกินไปถังวูหลินคำรามและพลังอันแข็งแกร่งก็เข้ามาและเขาก็ถูกเฆี่ยนตีและบินออกไป ไม่เพียงแต่เขาเท่านั้นแต่เจ็ดสัตว์ประหลาดอื่นๆก็โดนโจมตีเช่นเดียวกันชั่วครู่หนึ่งทั้งเจ็ดถูกจับไม่ทันและพวกเขาก็ถูกโยนกลับไปกลับมา สถานการณ์เป็นอย่างไร พวกเขาเกือบจะปลดปล่อยจิตวิญญาณการต่อสู้ออกมาในทันทีและรวมตัวกันอย่างเร่งรีบ แต่ในขณะนี้มีความเจ็บปวดแทงในร่างกายของเขา เมื่อเขามองลงไปเขาเห็นรูเล็กๆตรงจุดที่เขาถูกโจมตีและมีเลือดไหลออกมาเล็กน้อยความรู้สึกเสียวแปลบกลายเป็นความรู้สึกแสบร้อนในชั่วขณะถัดไป เซี่ยเซี่ยเป็นคนแรกที่กรีดร้องออกมาและกำลังจะคว้าสถานที่ที่ถูกแทงด้วยมือของเขา อย่าขยับ ถังวูหลินจับมือของเขาไว้ นอกจากนี้เขายังรู้สึกเจ็บปวดอย่างแรงและสิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจมากยิ่งขึ้นก็คือแม้จะมีพลังแห่งเลือดของเขาความเจ็บปวดก็ไม่สามารถลดลงได้ ยาพิษเย่ซิงหลานอดทนต่อความเจ็บปวดอันแสนสาหัสแต่สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปเช่นกัน ด้วยความรอบคอบคุณจึงถูกเรียกว่าเจ็ดสัตว์ประหลาดคุณไม่คิดว่าสถานที่แห่งนี้ปลอดภัยหรือเสียงของปีศาจแห่งฝันร้ายดังมาจากทุกทิศทุกทาง เพลิดเพลินไปกับสารพิษต่อระบบประสาทนี้คุณไม่จำเป็นต้องพยายามรักษาหรือต้านทานด้วยพลังวิญญาณมันไม่มีประโยชน์ ความเจ็บปวดจะคงอยู่เป็นเวลาสองชั่วโมงและจะหายเองตามธรรมชาติเอาล่ะมาดูกันว่าคุณจะเจ็บปวดอย่างไรมันเป็นนานมาแล้วที่ฉันรู้สึกยินดีแบบนี้ นิวโรท็อกซิน ขณะที่ปีศาจเฒ่าฝันร้ายกำลังพูดความเจ็บปวดต่อคนทั้งเจ็ดของถังวูหลินก็เริ่มทวีความรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็วหากฉันไม่กัดฟันและอดทนต่อมันฉันเกรงว่าจะทนไม่ได้มานานแล้ว ในที่สุดพวกเขาก็เข้าใจแล้วว่าคำว่าปีศาจแห่งฝันร้ายมาจากไหน แต่พวกเขาเพิ่งมาถึงยิ่งกว่านั้นเพียงเพื่อเพิ่มความระมัดระวังนี่มันโหดร้ายเกินไปหรือเปล่า สถานการณ์ของถังวูหลินนั้นดีที่สุด ไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้สึกเจ็บปวดแต่เป็นเพราะความอดทนของเขานั้นเกินกว่าคนธรรมดาทั่วไป หลังจากการทรมานด้วยเลือดของราชามังกรทองมาหลายครั้งความสามารถของเขาในการทนต่อความเจ็บปวดนั้นแข็งแกร่งมาก แต่ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้เขามีเหงื่อออกบนหน้าผากและร่างกายของเขาก็สั่นเล็กน้อย อาในที่สุดเซี่ยเซี่ยก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปและตะโกนอีกครั้งเสียงกรีดร้องของเขาดูเหมือนจะส่งสัญญาณและคนอื่นๆก็คร่ำครวญและกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดจนทนไม่ไหว เจ็บนานถึงสองชั่วโมงหัวใจของถังวูหลินกระตุกนี่เป็นวิธีฝึกฝนเหรอ เพียงสิบนาทีต่อมายกเว้นถังวูหลินย่านชายงและหยวนเอินอีกสี่คนก็กลิ้งตัวลงบนพื้นด้วยความเจ็บปวด หยวนเอินและเย่ซิงหลานนั่งขัดสมาธิอยู่บนพื้นร่างกายของพวกเขาสั่นสะท้านไม่หยุดและพวกเขาก็อยู่ไม่ไกลจากการพังทลาย น่าแปลกที่ความเจ็บปวดเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ถังวูหลินแทบจะยืนไม่ไหวแต่ร่างกายของเขาเริ่มสั่นไหว ในขณะนี้ความเจ็บปวดก็บรรเทาลงเล็กน้อยและจากนั้นก็เริ่มทุเลาลงอย่างช้าๆศักยภาพของร่างกายมนุษย์มีไม่จำกัดเมื่อความเจ็บปวดเริ่มทุเลาลงแม้จะยังเจ็บปวดอยู่ อย่างน้อยก็จะรู้สึกดีขึ้นมาก ในที่สุดหลังจากผ่านไปอีกสิบนาทีเมื่อความเจ็บปวดลดลงจนถึงระดับที่ทนได้ทุกคนแทบจะลุกขึ้นนั่งไม่ได้ นี่มันโหดร้ายเกินไป เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย เราจะแสดงพลังของเราเหรือเซี่ยเซี่ยบ่น ทั้งวูหลินยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าพวกเราประมาทแม้แต่ผู้เฒ่าใช่และอาจารย์ยังกลัวการฝึกทหารที่นี่เราควรระวังให้มากขึ้น เมื่อใดก็ตามที่เราพักผ่อนในอนาคตเราต้องคอยระวังใครบางคนโชคดีผู้อาวุโสกล่าวว่าสองชั่วโมงเป็นเพียงเรื่องโกหกสำหรับเรา จู่ๆหยวนเอินก็พูดว่าไม่จำเป็น ฉันรู้เพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับสารพิษต่อระบบประสาท สิ่งนี้ไม่ได้กระจายไปง่ายนัก มันอาจจะเกิดขึ้นในการระเบิด ทันทีที่เธอพูดจบความเจ็บปวดในร่างกายของทุกคนก็รุนแรงขึ้นทันทีแน่นอนว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะแก้ไข เจ็บสิบนาทีแล้วบรรเทาสิบนาทีแล้วก็เจ็บอีก กระบวนการนี้เป็นส่วนหนึ่งของการทรมานทางร่างกายของบุคคลแต่มันก็รุนแรงมากต่อการทรมานทางจิตใจด้วย ความรู้สึกแบบนั้นก็เหมือนกับแค่ควบคุมคุณไม่ให้หลุดพ้นจากความเจ็บปวดแต่มันทำให้คุณสัมผัสถึงสิ่งที่เรียกว่าความเจ็บปวดอย่างสุดซึ้ง ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงทุกคนก็เหงื่อออกราวกับสายฝนและพวกเขาก็เกือบจะล้มลง ถังวูหลินก็นั่งลงด้วยเขา เย่ชิงหลานและหยวนเอินแทบจะไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้มันไม่ง่ายเลยที่อีกสี่คนจะตื่นตัว เมื่อซูลี่จือไม่เจ็บปวดมากนักเขาจะทำซาลาเปาเนื้อก้อนโตเพื่อช่วยให้ทุกคนรักษาความแข็งแกร่งไว้ได้ เซี่ยเซี่ยมองไปที่ถังอูหลินและพูดว่าเจ้านายโปรดเคาะฉันด้วย ฉันจะทนไม่ไหวอีกต่อไป มันเจ็บมากเกินไป มันเจ็บถึงแกนกลาง ความเจ็บปวดกระตุกจนทนไม่ไหวจริงๆหยวนเอินจ้องมองที่เซี่ยเซี่ยไม่คุณไม่สามารถผ่านไปได้หากสารพิษต่อระบบประสาทอยู่ในอาการโคม่ามันอาจทำให้อวัยวะภายในเสียหายได้ เฉพาะเมื่อคุณตื่นเท่านั้นที่คุณสามารถป้องกันตัวเองด้วยการกระตุ้นพลังวิญญาณของคุณคุณจะไม่เป็นไรถ้าคุณรอดมาได้ขอบคุณเซี่ยเซี่ยเดี๋ยวก่อน ขณะที่เขาพูดเช่นนี้หยวนเอินต้องการให้เซี่ยเซี่ยยื่นมือออกแล้วดึงเขาไปข้างเขา โดยมีหยวนเอินคอยสนับสนุนอารมณ์ของเซี่ยเซี่ยก็คงที่เล็กน้อย ในขณะนี้เสียงอนุมัติดังขึ้นว่าใช่คุณยังไม่หมดสติหลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมงความอดทนของคุณค่อนข้างดี เพื่อประโยชน์ในการแสดงที่ยอดเยี่ยมของคุณการทดสอบครั้งแรกนี้ถือว่าผ่านแล้ว ปีศาจเฒ่าฝันร้ายปรากฏขึ้นอีกครั้งต่อหน้าต่อตาทุกคน เขายังคงถือขวดโหลเล็กๆอยู่ในมือเขาเดินไปหาถังวูหลินและยื่นขวดให้ถังวูหลินพวกคุณนี่คือยาแก้พิษแค่ถูมันลงบนบาดแผล ถังวูหลินหยิบขวดโหลขึ้นมาด้วยรอยยิ้มเบี้ยวบนใบหน้าของเขาบางคนพูดอย่างช่วยไม่ได้ฝันร้ายของผู้อาวุโสคุณโจมตีพวกเราตั้งแต่แรกจริงๆปีศาจฝันร้ายเฒ่าพูดอย่างสงบในเมื่อเจ้าอยู่ที่นี่เราต้องรับผิดชอบต่อเจ้าทุกสิ่งที่เจ้าทนอยู่ตอนนี้คือสิ่งที่เจ้าอาจเผชิญในอนาคตร่างกายมนุษย์มีลักษณะที่สำคัญมาก นั่นคือความอดทนรองมีต่างจากครั้งแรกที่ทนมากโดยเฉพาะความอดทนในใจโอเคแค่นั้น หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็ลุกขึ้นและหายไปอีกครั้ง